พอหนาวไหมพอยังพอได้แล้ว
ทำอะไรลูก
ออกมันตาย
ทำทำไมล่ะครับ
พอแล้วเล่นคนเดียวก็เป็นเนาะ
มันรู้มันเป็นบ้าน
ตะหลวงมาเล่นตะหลวงไปนอนแล้วนะ
ถ้าเกิดตรงประตูค่ะ
จะไปนอนไหมเนี่ย
นี้โดน
พอแล้วพอได้แล้ว
ว้าวว้าวจะป้า
ตะหลวงไปไหนตะหลวงไปนอนแล้ว
เอาหมอนอันนี้ ไม่เหรอ ใช่หมอนตัวนี้ไม่มีค่ะ ออกนี่ เห็นแล้ว เหรอเห็น อะไร
พอแล้วแหละพอแล้วแล้วไป ไปกินข้าวไป
จะชมมันอยู่นะ
ข้าวไปป้อนข้าวไปถอดเสื้อออกถอดเสื้อ
กินข้าว
ถอด
กินขนม
มาถอด เดี๋ยวยายจะป้อนข้าวแล้ว พอแล้วขนมไม่ต้องแล้ว
กายชอบเสร็จแล้ว กายชอบป้าเสร็จแล้ว กายชอบป้าเสร็จแล้ว อากายชอบป้าเสร็จแล้ว
เหรอครับ
นี่บ้านของแม่
เหรอครับทำไมมีแต่ประตูอ่ะ
น้ำมูกพอแล้ว
มันมีแต่ตูไง
ทำไมอ่ะ
หลังคาแล้วก็หลังคาก็มีโฉก็มีโฉแล้วก็มีโฉ ตัวนะ มีโฉทุกอ่าน อันนี้ เห็นปะ เอาก็เห็นห้ามมันเป็น อ่ะอันเป็นสีห้า มันเป็นอ่ะสี แล้วมันเป็นสี
พอได้แล้วป่ะ
ดูโอเลี้ยงเดินมาแล้วน่ะ
ทำไมหมาต้นมา หมาต้นไม้น้ำกับอากายด้วยเหรอ คุณ
แม่ลุกขึ้นมานอนมาดูการ์ตูนแล้ว เอา
เอารถชอด
รถจอดแล้วครับ รถจอดครับเอามาเปิดการ์ตูนให้ยายดูหน่อยเด้อยายเปิดไม่เป็นไหนไหนไหนเปิดการ์ตูนได้เนี่ยนะ ไหนเปิดการ์ตูนได้เปิดให้ยายดูหน่อย ไหนดูดูไหนไหนรีโมทไหนเปิดการ์ตูนได้เนี่ย
ไปไหน
อ๋อไหน
ไปหาเรียน
อ๋อ
กบ ต้องทำแบบนี้
กบ ก็กบหรือคางคกกันน่ะ อันนี้มันเรื่องอะไรนะครับ เรื่องกบเหรอ
ตัวเหนียว
อื้อหือ
การ์ตูน
การ์ตูนเรื่องอะไรครับ
ตัว
การ์ตูนเรื่องอะไรครับ
ขี้
โอ้รถทำไมหนักจังเลย
ขี้มาก
ดูการ์ตูนเรื่องอะไรเรื่องอะไรบอกยายหน่อยยายไม่รู้ เรื่องอะไรครับ
เสร็จแล้ว
เรื่องอะไรครับ
รถต้องนั่ง
เรื่องจู
กลาง
เรื่องอะไรอ้าวบอกยายยายไม่รู้ เอาเรื่องอะไรครับ
ก็ มันเป็นที่นั่ง เหรอ
เข้าบ้านใครแหละ เข้าบ้านใครครับ
ข้าวในเพลง
ครับ อ๋อ เอาหัวสักกะเมนแล้ว
หัวทิ่ม หัวทิ่ม
หัวทิ่มหัวสักกะเมน
หัวทิ่ม
ครับ
มันต้อง คนไปนะหัวใจ วิ่ง ใหญ่ มันแตก
ครับ
ได้รับเงิน
ครับสไปเดอร์แมนครับ
นุ่ง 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 ร่วง ร่วง ไอ้
อ๋อ อ๋อ คาโบคาโบ เออ
ไม่แต่การทำเป็นรถตับภูเก็ตแล้ว
ครับลูก
รถตับภูทำไมมันมีประตูอยู่ อ่ะ รถตับภูทำไมมีประตูอยู่อ่ะ อยู่ตรงข้างหลังเปิดออกมา พ่อเชื่อค่ะที่ฉีดน้ำของงาน
ไปขึ้นมาตะหลวงไปนอนแล้ว เร็วๆ ดิ
จะกินข้าวน้อง
มันหนาวมันหนาวขึ้นมากินเลยถอดเสื้อถอดออก ไม่ต้องเล่นแล้วพอแล้ว
น่ารักครับ
มันหนาว
แต่พงแล้วครับ
ตาหลวงจะไปเที่ยวจะไปไหมนี่
เนี่ย
ฮะงั้นตาหลวงไปก่อนนะ
ไปเยี่ยวไปลูกปะเยี่ยวในกระโถนนะ
ไปตักไฟก่อนนะ
พอแล้ว
ครับ
โอเค ถูกแล้ว
ไปเยี่ยวก่อนนั่งเยี่ยวในกระโถนถอดกางเกงเร็ว
เข้าตาไหมน่ะไหม
ทำไมที่มัน
อะไรหล่นลงน้ำอ่ะน่ะ
หลุดออกมา
สกายครับ
ร้อยหมดเอามาเอาเลี้ยงเอา
ที่มันหลุดออก
เร็วๆเดี๋ยวกางเกงเปียก
ไปกินเลย เลี้ยงเอาไปเลย
เจอ
เอาเลี้ยงเอาไปเลยเอาเลี้ยงเอาไปเลย มาขึ้นมาพอแล้ว เร็วยายจะไปอาบน้ำแล้วเนี่ย
เอาถอดกางเกงฉี่ดีมากครับ
ไปอาบน้ำในบ้านในห้องน้ำไป
เร็วๆถอดกางเกงก่อนลูกเดี๋ยวค่อยมานั่งรถดับเพลิงเร็วเข้า
ไปนะอาบน้ำในห้องน้ำแล้วนะ
เร็วๆ
ว่าแต่พงมันหา
มาขึ้นมา
ไปเยี่ยวก่อนเพราะว่าหนูตัวหนักไงต้องเยี่ยวออกก่อนจะได้เบาๆไป ไปถอดกางเกงเยี่ยวในกระโถนก่อนเร็วเข้า
เย้
โอเคเสร็จแล้วค่อยมานั่งรถดับเพลิงนะครับ
ไปอาบน้ำในห้องน้ำพอแล้ว
ถอดกางเกงเลยครับ เก่งมาก
โอเค ที่เยี่ยม
โอเคถอดกางเกงดึงเสื้อขึ้น เสียงดังมาก โอเค เลื่อนไปไกลๆสกายกระโถนเลื่อนออกไปเดี๋ยวจะเดินเตะ เอาไปไว้ตรงโอเคไว้ตรงนั้นแหละไว้ตรงนั้นแหละโอเคตรงนั้นแหละลูกพอแล้วพอแล้ว
ก็เอาไปไว้
เดี๋ยวแม่เอาไปทิ้งให้
เลี้ยงในบ้านสิไปเตะมันทำไมเล่า
เก็บแล้วเอานั่นที่ โอเควัด โอเควัดก็ได้ เดี๋ยวไม่ปล่อย ที่ด้าน
เอาเลี้ยงไปบนหอเร็วเลี้ยงไปหมดหอเลย ไปพอแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องขึ้นมาบนโต๊ะไม่เอาครับไม่เอา
เราจะขึ้นไปฉีดน้ำ
ไม่ต้องไปฉีดน้ำหนูไปนั่งตรงรถสิจะขึ้นมาบนโต๊ะทำไมไปนั่งตรงรถเลย
รถมีหัว มีตาก็มีตา ก็มีปากก็มีมือก็มี มีหัวมีกับนี้ น้าก็ เอาก็ขึ้นไปฉีดน้ำ
ไม่ต้องขึ้นมาลูกไม่เอาไม่ใช่ที่ขึ้น ไม่เอาแม่บอกแล้วไงครับ
ก็อยากฉีด
ไม่ได้ครับไม่ใช่ที่ขึ้นครับ
สวย
เดี๋ยวก็ล้มใส่โต๊ะหรอก
ก็อยากนอน
ข้าวไหมเอาข้าวไหมตั้ง ข้าวไหมข้าวมา
ไปนอนในห้องนอนไปถ้าอยากนอน
อยากนอนตรงข้าง เจอไดโนเสาร์อยู่เจอไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ เนี่ยอันเนี้ย
ไม่แพงเลยไม่เท่ากับอันนี้
พี่ตีว่าสวย
รวมทุกคันอ่ะ
เสร็จแล้ว
ประมาณ
กูจับตำรวจ
189
เอา เอามันดู
พอยังลูกพอยัง
อะไรอยู่นี่
ไปนั่งกันมันจะง่วงนอนแล้วเนี่ย
เฮ้ เอาไปรถ เอานี่กว่า มาช้า ทำไมไม่จะ ต้องเขีย มอน มอน
สกายดูหน้าหน่อยสิเอาถ่ายให้แม่ดาดู โอเคอ้าวยิ้มหน่อย อือรูปหล่อมากเลยลูก
แล้วก็จะไปวัดก่อน
ไหนดูมา
ฉีดวัด เร็ว
ครับครับลูกพี่ออฟครับ ครับสกายเล่นรถพี่อาอยู่ครับ
อ้าว ทำอะไร กินเองได้ด้วย
ครับครับ
กินน้ำแตงโมเหรอลูก
ใช่
ครับ
มันก็กินน้ำแตงโม
ทำไมหนูพูดอย่างนั้นตอนนั้นอะปีกอ่ะแท็กซี่
รถพี่แอฟทางครับ
<laughs>
กับรถถัง รถถังใครนะ รถตะจีบไม่กลัวตะจีบเหรอ
ทำไมสำเนียงหนูเป็นอย่างนั้นลูกตอนนั้นอะ
กลัวตะจีบไหมล่ะ รถมันไหลมันไหลไปไหนอะลูก ครับครับ ครับรถมันไหลรถมันไหลไปไหนครับ
โอ้ป่าเยอะ
ครับ
โอ้ป่าเยอะ
ครับ
นอน ที่นอน
แล้วไปขึ้น
มันน
ครับ
ที่มันนอน มันนอน แต่ที่มันนอน
ครับ
นี่ มันตกใจ หู
นอนได้ยังนอนปิดโทรทัศน์แล้วนะ นอนได้ยัง
มันยืน
ครับ นอนได้แล้วปิดไฟนอนแล้ว
น้ำมันใหญ่ น้ำ